เอาใครตีกูตาย <laughs> ใครตีกูตาย
คณะดนตรีลูทำดอง
สวัสดีครับทุกคนครับ
ไปเลยหาไม้เลยอันดับแรก ผลไม้นี่มีต้นโกโก้
ไหนอะไม่เชื่อหรอกต้องไปดูด้วยตาตัวเอง พี่นรกกับเอ็มมาหรือยัง
เนี่ยมันมีผล
ใครเขาเดินย่องมาในโคตรฮาเลย <laughs> พี่น็อตอะ
ไอ้นรกมันหาวแล้วบอกบอกว่าอยู่กับกูได้ยาวๆไอ้สัตว์มึงหาวก่อนกูอีกเย็ดแน่
<laughs>
ผมกำลังทำงานหนัก
อ่าเสืออยู่ตรง E E เก้าห้า
อี เก้าห้านี่เหมือน อี ยี่สิบป่ะ
คล้ายๆกันประหยัดพลังงานทุย
ตอนนี้ได้แล้วเนี่ย
ผมเจออ่าผู้ชายที่ชื่อ Nothing กำลังทำอะไรอยู่สักอย่าง
ผมเจอไม้
แต่มะพร้าวที่เขามาแอบกินมะพร้าวอยู่ตรงนี้คนเดียวดีกว่า <laughs> พี่น็อตพี่น็อตมาแอบกินมะพร้าวอยู่คนเดียว
ร้ายว่ะ ล่ะ
ร้าย
<laughs> อารมณ์แบบ
นี่
ไอ้กูหิวอะแต่กูจะไม่ให้ใครเห็นเว้ย
นี่นักล่ามันก็ต้องมีเติมพลังกันบ้างแล้วก็ทำงาน
<laughs>
เอาเรื่องว่ะ
วิ่งแป๊บเดียวแม่งก็หิวอีกแล้ว
มันก็มึงวิ่งเยอะ
เอ๊ะ ไม้ผมหล่นไปไหนวะ
นี่อย่าวิ่ง
วิ่งเยอะพี่
ตอนเนี้ยได้ไม้มาสี่ท่อนหกท่อนแล้ว ไม่พอว่ะต้องหาไม้เพิ่มเอาสัก
ไม้ไผ่ใช่ไหมพี่
สักสิบกว่าท่อน ไม่แต่ไม้แต่ไม้มันทำอะไรไม่ได้แต่กูกูว่ามันน่าจะแบบว่าสร้างบ้านสร้างอะไรได้ลมประมาณเนี้ย ใช่ป่ะ
สร้างได้สร้างได้
สร้างได้ใช่ไหม
ไม้ ไม้แผ่น
เอ้ยสร้างไงวะอยากลองวะ เอาไว้ให้ยืนเหรอ
ใช่
มันแล้ววิธีการเซตมันเซตไงวะเซตไม้
เห็นซากมะพร้าวอ่ะ
ตอนนี้ผมได้ไม้ไผ่มาหนึ่งอันแล้ว เดี๋ยวจะมาลองสร้างอย่างที่เอ็มว่ากันดู เพราะเอ็มเขาได้ศึกษามาแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้สิ
เฮ้ยอะไรอะแมงมุมไอ้เหี้ยแมงมุม โอ้กูไม่ได้ขึ้นเขาแมงมุมต่อยกูอีกไอ้เวน
ระวังนะเว้ย
ตายไหม
เกือบตายลบไปสามสิบ
ไม่ได้
แมงมุมกัดแรงนะเว้ย
เสียงมันเหมือนแบบ ยู เอฟ โอ อะ นั่นไม้กูปลิวอีกแล้วเนี่ยอยู่ไหนล่ะ นั่น พอพลิกไม้แล้วไม้มันปลิวหายไปเลย
เฮ้ยพอจะเจอเจอไม้รัวๆเลยว่ะ แต่แม่งไกลหน่อยว่ะ
เฮ้ยเหี้ยผมตัดไม้ไผ่มาแต่แม่งหายเฉย
มันเป็นบั๊กอ่ะ
ยังฮาเลย
ใช่ปะ
ใช่ไม่เป็นไรพี่ผมต้องสู้ต่อไป <coughs> ผมต้องทำเพื่อครอบครัว
เอาไม่เอามาไว้ตรงนี้ก่อนเหรอ เอาเอาไว้ใกล้ๆกันอ่ะ
บ่ายบ่ายโมงแล้วอะ
เออ หินเรายังไม่ได้เก็บหินมากันเลยอ๋อแม่งพกไปกันแต่ละคน
<laughs> เฮ้ยผมเจอใครอะเอ็มคาวาอี้
ใช่ใช่ผมเอง ถือไม้ไผ่คู่
นี่มันไม้หรือมันงูวะ
ไม้มีสองกองจะเป็นอันนึงอันจะเป็นสุมไฟอีกอันนึงมันเป็นสำรองนะเว้ย อ้าวไม้กูเจอเมื่อกี้แม่งหายละ
เออผมเอาไม้ไผ่
ใครมาขโมยไม้ไปวะบ่ายบ่ายสามครึ่งแล้วเว้ย
ถ้าเราปักใกล้ๆกันอย่างงี้ได้ไหม
ใกล้ๆไม่ได้
เออนี่ไง
มันต้อง ปักห่างๆเหรอ
น่าทำอะไรอะทีปีนเล่นอะไรอยู่บนต้นไม้
<laughs> เพราะว่าต้นไม้มันน่าจะเป็นแบบ สูตรพลิกเกมของเราได้ตอนนี้ผมกำลังมองอยู่ว่าของอะ มีอะไรให้เราเก็บบ้าง
อ้าว ทีไม้ไผ่หายอ่ะ
บั๊กเหรอ
เออ
อ่าโอเคอ่าเขาให้
ตอนนี้ผม เดี๋ยวผมเก็บฟืน เก็บฟืนรอเดี๋ยว
ไปดูไม้ตั้งดิ ตอนเนี้ยฟืนอ่ะน่าจะโอเคแล้วตอนแต่ตอนเนี้ย จะทำเยี่ยงไร
มันค้างวะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
พี่น็อตไปไหนอะ อันนี้ทำอะไรอะอ๋อถืออันนึงแล้วก็ตอกเหรอ
ผม
ใช่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันได้ปะ เฮ้ย ไอเอ็มมึงเกินไปว่ะจริง
ผมปอกมะพร้าวไป
ๆเราเฮ้ยเราขึ้นไปได้เหรอ
ไอจุดไฟ
ได้ได้ได้ขึ้นได้
เฮ้ยเอ็มมึงเกินไปมากกูบอกตรงไอ้เหี้ยมัน คือสมองมึงโตมายังไงวะเอ็มมึงมึงกินอะไรอะกูอยากรู้
เดี๋ยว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 อันนี้อันนี้เหมือนล็อกแต่
มึงแม่งก็
เอาหินหายไปหมดเนี่ย
ต้องไปเอาอีกสองอันต้องไปเอาอีกสองอัน
เอาหินอ่ะ
กูต้องเดินตามรอยมึงว่ะจริงๆมึงแม่งไอดอลเลย
หินหมด อะ
อ่ะเอ็มกูเจองู
ไฟเอ็มจุดไฟเอ้าไม่ติดหรอ
กูเจองูเอ็มกูเจองู
เอาหิน
ไอเอ็มไอเอ็มไอเอ็มกูโดนอะไรกูเลือกกูรถ
ไม่รู้
งูมัน warp มาใครเอาดิพี่น็อต เออผมว่าเอ็มด้วยใคร ผมว่าอยู่ๆมัน
นี่ไง
มัน warp มาตีเราได้นะ
พี่ไม้น่ะ
ผมว่าเราต้องไปแล้วพี่น็อต
พี่โอ
ไปไปพี่เอานี่ไปละ
อันนั้นอันนั้นมะพร้าวไม่ใช่หินพี่
ไปแล้วแล้วไป
เอาเหรอ
เออ
อ่ะซวยละไอ้สัตว์หินอยู่ไหนอ่ะ
หินอยู่ที่ใครฮัลโหล
พี่เอาหินไปด้วย
เอาเอาผมเก็บเก็บหินให้
ด้วยเอาหิน
ในงานในงาน
เร็ววิ่งมาเร็ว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 เดี๋ยวมา
มามาแล้ว
มาเร็ว ปอกมะพร้าวไปด้วย
ผมขอแลกกับของกินสักหนึ่งอันผมไม่ไหวแล้ว เอาหินไป
เอาหินก่อน
เอาหินไป
เอาเปิด ไฟก่อนจุดไฟก่อน
ไหนไหนผมจุดได้ไหม
มา กองไหน
ตรงไหนก็ได้เอ็มเออตรงนี้ก็ได้
กองเล็กกองเล็ก
เออเออเออ
ไม้
กองเล็กกองใหญ่ดิกองใหญ่กองใหญ่ไม่นั่นไม่สำรองกองใหญ่เออ
นี่ทำไมไม้ใหญ่อย่างวะ
เร็วเพื่อนกูจะตายแล้ว เอ็มเอ็มเร็ว ตีนมึงสั่นมากเลยมึงเก่งใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไป
<laughs>
เอาไป
เอ็มเอ็มเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูลองเนี่ย
เอาไป
เฮ้ยผมหนาวแล้วผมหนาวสั่นแล้วอะ
เอาเลย
เออ หนาวกันหมดแล้วอ่ะ
เร็วเร็ว
ด้วยทั้งหนาวทั้งหิวอะตอนเนี้ย
อ้า
เอาข้าวสวย
เอาหินมาอันนึงเอาหินมาอันนึง
หิวหิว
เอาหินมา
ผมขอแลกกับมะพร้าวหน่อยผมขอกินแต่ผมปอกมะพร้าวช่วย
ผมมะพร้าวผมมะพร้าวพี่ผมมะพร้าวพี่ไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
ผมทุบอย่างเร็วสูงพี่น็อตเร็ว
จะตายแล้วเอื้อเอื้อ
พี่น็อตเอาอันนี้พี่น็อตได้แล้ว
โอ้ย ขอขอขอ
เอา ใครตีกูตาย
เอ้า
<laughs> ใครตีกูตาย
ตี
ไอ้กูแตกเฉย
นี่ไม่
โอ้ยไอ้เหี้ยกูตายเฉย
อืม
ตายเพื่อน้ำมือพวกคุณนี่แหละ
อะไรผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมหมกมุ่นกับการ
ใครถือหิน เมื่อกี้ใครตีผมแตกเลย
เอ้ย
มาแล้ว
เรือมาอีกแล้ว
ไอเอ
<laughs>
รอดแล้วกู
มา
ทำไมต้องเป็นผมที่ตายก่อนเลยวะ
นี่นี่นี่
โดนไอเอ็มแกล้งไอ้แก
มาขึ้นมาขึ้นอันนี้ นี่นี่
ไอเอ็มมึงรอบฆ่ากูปะเนี่ย
โอ้
เพราะว่าสี่ทุ่มยังไงพวกคุณก็รอดอะ ตูดมึงสวยไว้เอ็ม
กู
ตายเฉยเลยเนี่ยเศร้ามาก
เฮ้ยเรือมาแล้วเย้เรือมาแล้ว
ไปเรียกเรือไปเรียกเรือพี่
จริงผมไม่ยอมนะเว้ยใครมันตีผมตายเมื่อกี้
เฮ้ยเรือไม่เห็นเราเหรอ
โอ้เรือไปแล้วว่ะ
เออขอให้เรือมันไม่เห็น มันไม่ต้องรอดกันหมดนี่แหละ
เฮ้ยระวังเลยระวังมันปวงมันป่องด้วยนะ เฮ้ยเหลือกี่โอ้ยเหลือสามชิ้นเอง
เที่ยงคืนแล้ววันที่สองแล้ว
เนี่ย
งูพี่น็อตงูใกล้ๆพี่น็อต
เฮ้ยอย่าตกใจ
งูเลื้อยผ่านขา
อุ้ยแม่งโดน
ใครโดน
แม่งสกอร์เปียนว่ะ เนี่ยเริ่มมาแล้วเนี่ย
แมงป่องเฮ้ยงูเต็ม
อุ้ย อุ้ยมาเต็มเลยแสบเอ้ย
เฮ้ยงูเต็มเลย
อุตส่าห์กระโดดขึ้นไม้ไผ่แต่แบบมันมาเว้ย เอ้ยช่างมันเถอะไปนอนดีกว่า
มันเป็นเวรกรรมที่ใครเมื่อกี้เอาหินมาตีผมตายเนี่ย
ใครปอกมะพร้าว
ไอเอ็มเปล่ามึงเงียบๆเนี่ย ดูมันยังมาเลื้อยต่อหน้าต่อตากูอีก งูเวน
กูมันเลี้ยวออกมา
ไอเอ็มนู่นไอ้เหี้ยปอกมะพร้าวอยู่อ่ะ หน้าหน้าหน้าสงสัยสุดละ
เหี้ยโคตรปั่นเลี้ยวออกมา
โอ้
ดู
ไม่เคย
เออเออเออ
ผมเนี่ยแม่งไม่เคยรอดสักที ไอ้บทจะรอดก็รอดแบบงงๆกัน
รอดรอดให้ลอง ลองลองรอดให้แล้ว
อย่างแย่ คือพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องต้องผมต้องรอดนะพาผมรอดด้วย ผมอยากรู้ถึงชีวิตการมีอิสระแบบว่า ยัดแก้กูรอดแล้วอะไรเงี้ย โคตรเศร้า
เจอกัน
โอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ดาวสวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับเอ็มเจอกัน
ใช่ไหมครับ
เอ้ยอย่า
โคตรเศร้า
ไอ้นรกมึง
คณะดนตรีลูทำดอง
ว่าไป